โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจอกับน้องพายุนั่นเองแทนแทนดูดิเป็นไงเป็นไงเป็นไงของจริงเป็นไงจะกลับสภาพแล้วเหรอใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้รถมันก็ชำรุดไปตามสภาพการใช้งานนะครับ แล้วอืมดูนี่เห็นไหม เน่เน่เน่ มันถ้าดูด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะครับ มันต้องเอาน้ำมันใส่นะฮะ ตอนนี้น้ำมันมันหมดถังแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้สาธิตให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็คือตอนเนี้ย รถมัน ถังมันรั่วนะครับผม ถังมันซึมออกตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีรอยร้าวเนี่ยทุกคนเห็นไหม รอยร้าวเล็กๆครับผม มันจะเป็นรอยร้าวเล็กๆ แล้วก็เวลา เราเติมน้ำมันครึ่งถัง แล้วเวลารถวิ่งเนี่ยมันกระชอกนะครับผม พอมันกระชอกน้ำมันมันก็ไหลซึมออกจากนี่นะครับทำให้เหม็นกลิ่นน้ำมันมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปซ่อมที่ไหน แต่ก็พี่ว่ากะว่าจะเอาไปซ่อมที่ร้านสแตนเลสนะครับผมนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีที่เชื่อมของปีเนียมนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะสุ่มๆไปหรือไม่งั้นก็ส่งซ่อมนะครับผม โอ้ก็แบบ เซ็งมากๆนะตอนนี้นะครับ โอเค ในเรื่องต่อมาก็มีเรื่องท่อ นี่ ท่อ นี่ เห็นไหม ตอนนี้มันจะขาดแล้วนะครับนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ก็ใช้มานานแล้วด้วยนะครับผม มันจะขาดแล้ว บีทำไงวะ
ต้องเชื่อม
หาร้านเชื่อมใช่ปะ
ได้ต้องหาร้านเชื่อม
เองเชื่อมได้ปะ
ได้ ผมสามารถล้างตัดให้กลายเป็นปะการังได้เลย
โอ้ย
เหมือนปะการังเลย
นั่งอยู่เฉยๆดีแล้ว
ใช่เหรอปะการัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่งเชื่อมนะครับ
ใครนะคะที่ add ไลน์กันเข้าไปแล้วนะคะ รอรุ้นรับรางวัลเป็นเบาะแว้นบอยจากซุปเปอร์แดกถึง สิบ รางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ เราสุ่มแจกรางวัลกันกลางเดือนวันที่ สิบ สิงหานะคะ ประมาณกลางเดือนเราๆเดือนสิงหานะคะ เราสุ่มแจกกันถึง สิบ รางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ ครั้งนี้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหน ที่พลาดจากครั้งก่อนแล้วเรามา add กันได้นะคะ add กันเข้าไปก่อนนะคะ น้องๆ add แล้วนะคะ เราจะรอรุ้นรับรางวัลพร้อมกันเลยค่ะ
แอทไอวิน
Two hours later.
นะครับ โอเคก็จะมาเข้า อ่าเนื้อเรื่องกันละนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็เราเคยเราทำคลิปลงไปที่ช่องพี่แป้งนะครับว่าเฮ้ยเราจะ กลับมาทำเป็นทรงรถทิปหรือรถขี่เล่นหรือเป็นรถทรงอินโดกันนะครับ ว่าให้ทุกคน แสดงความคิดเห็นมาว่าจะทำยังไงนะครับ แต่ เนื่องจากวันที่สิบสี่เนี้ยมันจะมีสนามนะครับแล้วก็มันจะมีเชงหกร้อยเมตรมันมีรุ่นห้าสามล่างเดิม กล่องเดิมนะครับมันเป็นมีรุ่นหนึ่งร้อยสิบโลบอดี้ดีมนะครับผมแล้วก็มีเวฟบวกกับดีมรุ่นที่แบบว่ารถเบาคนเบาได้หมดไม่ช่างนะครับผมมันมีสองรุ่นนี้ ใจหนึ่งก็อยากลงแข่งอีกใจหนึ่งก็ มันต้องใช้งบประมาณเนาะก็เลยแบบว่าไม่อยากไม่อยากลงแข่งนะครับก็ ดังนั้นก็เลยคิดว่าณตอนนี้ตัวขี่เราไม่มีแล้วตัวขี่เราไม่มีแล้วแล้วเราอยากจะเทสที่ขนอมเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับก็เลยว่าเฮ้ย มันจะมีอ่าไอบิวบักบิวไอกือนะครับสนามนี้จะเอา เค อาร์ ลงไปแข่งนะ นะครับสนามนี้จะเอา เค อาร์ ลงไปแข่งแล้วก็จะมีทีมงานของช่างเบียร์ลงมาที่นี่มานอนที่นี่นะครับผมประมาณ สี่ห้า คืนได้นะครับแล้ว มันเป็นทีมงานที่ว่าคุกคีกับบักนนนี่ไงแล้วทีนี้แบบว่า บักนนนี่มันก็เลยเมื่อคืนนี้บักเบียร์เกิดได้ทักไปถามบักนนนี่นะครับผมว่าเฮ้ย เอ่อเองจะลงมาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บักเบียร์เกิดก็เลยทักมาหาพี่ว่าเฮ้ยเอายังไงว่าเอ้ยถ้าถ้าบักเบียร์เกิดลงแข่ง เค อาร์ พี่ลงห้าสามอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาบักนนนี่ขี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็พี่ก็เลยว่า กลับมาคิดอีกเหมือนกัน <laughs> ว่าจะเอายังไงดีทุกคนคิดว่ายังไงอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนคิดว่ายังไงดี <laughs> นะครับเพราะว่าซึ่งในตัวพี่อ่ะมันห้าสิบห้าสิบเลย มันห้าสิบห้าสิบใจหนึ่งก็แบบว่าไม่อยากลงแข่งอีกใจหนึ่งก็อยากลงแข่งเพราะว่า สนามในภาคใต้เนี่ย เรายังไม่เคยได้วิ่งเลยนะครับเนื่องจากวันที่เราเคยไปจะไปวิ่งที่สงขลาใช่ไหม ที่ว่า ทุกกันไปแล้วไล่รถกันไปหมดแล้วนะครับไปวิ่งที่สงขลานะครับก็ไม่ได้วิ่งรอจนถึงตีสองตีสามใช่ไหมไปเออนะครับก็ไม่ได้วิ่งพอมาสนาม เอ็น จี โอ ก็เกิดอุบัติเหตุคำว่านายมาก็ไม่ได้วิ่ง <laughs> ก็ไม่ได้วิ่งนะครับผมก็นั่นแหละก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากแบบเอาลงนะครับผมอยากเอาลงสักสนามหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอยากเอาใจวัยรุ่นทรงเชงด้วยแล้วก็เอาใจคนที่ว่าเป็น เอฟ ซี เจ้าคันนี้ด้วยนะครับก็หลายคนนะที่ว่าชื่นชอบคันนี้มากบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่บินผมติดตามพี่เพราะห้าสามเลยเพราะดีมคันนี้เลยอะไรเงี้ยโอ้โหพี่ก็แบบ ก็ใจหนึ่งก็อยากลงแข่งให้ทุกคนได้ดูกันนะอีกใจหนึ่ง <laughs> มันบวกกับต้นทุนบวกโอ้โหทุนต้องใช้ทุนมากมายเลยนะครับผมในการลงแข่งครั้งนี้นะครับก็อยาก ขอให้ทุกคนแบบว่าแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าจะทำยังไงดีว่าเฮ้ยถ้าจะแข่งเนี่ยพี่ต้องเอาแบบนนนี่ลงมานะครับผมแล้วก็ต้องรับผิดชอบเรื่องการกินเรื่องอาหารการกินเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็ในการแข่งครั้งนี้นะครับผมก็ตีไว้รวมๆว่าน่าจะไม่เกินหมื่นนะครับผม <laughs> น่าจะไม่เกินหมื่น นะครับโอเคก็ขอทุกคนแบบว่าแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าจะเอายังไงดีจะให้กลับเป็นทรงแบบว่าเราขี่ออกทริปหรือว่าขี่เล่นแถวแถวบ้านนะครับขี่ให้ทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราลงในสนามนี้แล้วเนี่ยพี่ก็จะกลับแน่นอนแต่ถ้าสนามนี้ไม่ได้ลงก็กลับเลยนะครับผมกลับเป็นสภาพขี่เล่นเลยนะครับผมนั่นแหละก็ประมาณนี้ถามว่าถ้ากลับสภาพแล้วเราจะไม่ลงเชงเลยมันก็ อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็อาจจะแบบแอบมาลงเชงอีกสัก สักแป๊บสักช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ถ้า ถ้ามีทุนจริงๆนะอาจจะกลับมาลงนะครับผมแต่ถ้า ไม่มีทุนก็เป็นวิ่งทริปเป็นขี่เล่นดีกว่านะครับผมโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมและใครอยากให้บักนนนี่ มาขี่หรือว่ามาแบบ ลงเชงห้าสามครั้งนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็พี่มีเวลาคิดอีกแค่ประมาณ หนึ่งวันหรือสองวันประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวทีมงานของบักเบลอิกึจะลงมาวันพฤหัสนี้แล้วนะครับถ้าจะ คิดก็ต้องคิดตอนนี้เลยนะครับผมว่าจะเอายังไงดีกับนนนี่นะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายลงมาข้าง ที่ชุมพรอีกนะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย